I am.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับในเกม Free Fire เช่นเดิมนะคะ วันนี้อยู่ดีๆ ก็ได้ชุดนี้มาเฉยเลยค่ะ ชุดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นนะเมื่อกี้ได้ชื่อเพื่อนด้วย โหเก่งมากเลย จริง ทุกคนพูดจริง เดี๋ยวหาก่อนเลือกสีบีสีก็ได้นะคะ
I am law.
ขอโทษนะคะเพราะตรงนั้น
I am
ตอนนั้นติดธุระนิดหน่อยก็เลย ไม่ได้อัดนานมากค่ะอยู่ดีๆก็ปิดไปเลย
ยังไม่เรายังไม่อิ่ม
บาบาค่ะเพื่อเขาเปิดมาอยู่อ่ะ โอเคบาบาเพราะเราไม่ต้องเปิดไมค์ก็ได้
พี่ว่าหนูเป็นคนโต
โอ้โห อะไรวะ อะไรวะ เดี๋ยวเราไปทางนี้กันนะทุกคน เราไม่ต้องไปหรอกตรงนู้นตรงนี้ อ้าว เดี๋ยวก่อนนะทุกคน นี่มันไม่ใช่อ่ะทุกคนเราต้องไปตรงนี้ ดีกว่าเนาะ นี่มันไม่ใช่หมอก เพราะเราไม่ได้อยู่ตรงนู้นนี่ เดี๋ยวพี่จะอ้อมไปฝั่งนั้นนะ ฮ่าฮ่า ว้า
ไปเปล่า
เจอคนด้วยอ่ะ
ไปเปล่า
ทุกคนเดี๋ยวเราลงไป
ไปบ้างลูก
ทุกคนดูนะ ว่าจะได้หรือเปล่า ทุกคนฆ่าได้หนึ่งคนแล้ว อ้าวทุกคนโดนสาหายล้มแล้วอ่ะนะเขาก็จะยิงเราอ่ะเบื่อมันมากเลย ถ้าทุกคนเจอเด็กเกียรก็ต้องโมโหกันมากนะเหมือนพี่อมอิ่มอ่ะ กับจานทีมาโดนแย่งแฟน
บอกแล้ว
ปวดหัวเลยอ่ะ
ไม่
ทุกคน ปวดหัวมาก เฮ้ยไอตัวนั้นไง ตัวเจ้ามังกี้หรืออสูรเนอะ ใช่ด้านล่างอ่ะเพื่อน บึ้งยิงเลยเพื่อน จะเร่งอันหัวเหรอเพื่อนโอเคได้เพื่อน จะไม่มีปัญหาว้าย เพื่อนตายจนได้ มองเพื่อนมองไม่เห็นคน ไม่รู้อ่ะ แต่ก็ไม่รู้อ่ะทุกคน โอเค วันนี้จะได้ดูยาวๆหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน มันสั่งปิดไปเองอะทุกคน โอ้โหโหดมากเลยคนนี้น่าจะโหด หวัดดีเขาก่อนแป๊บนึงนะ หวัดดี ไม่ได้เปิดมาอยู่นะทุกคน ไปไปเดี๋ยวไปกันต่อ ไม่ต้องมาเสียเวลา คนบางคนก็เป็นแบบนี้ชอบ ขึ้นไปแต่ว่าไม่มีไอวอลกันอะ ให้คนทุกคนเห็นไหม ไม่มีระยะไกลเขาจะไม่ชอบเหรอ เดี๋ยวทำไมเขาไม่ชอบ ทำไมตอนอ้อมมันชอบไปตรงอ้อมตรง โอ้ตรงนี้ก็มี ไปท่า เอือตายทุกคนเอ้าอะไรอ่ะหลังยิงหน้ายิง โอ้โปทุกคนโป เจอโป ทุกคนเราเจอโปเดี๋ยวเราเล่นสองพวงก็ได้ อ่ะไอวอลมาหนึ่งลูก ช่า <laughs> ทุกคนดูดิ ดูดิทุกคน ตื่นเต้นมากเลย อันนี้ไม่ได้กากนะแค่ไม่ได้เติมด้วยนะเพราะว่าไม่มีชุดสวยๆเลย แต่ว่ามีชุดมวยอยู่ ทุกคนดูที่ อ้าวหัวแตกอะทุกคน โอ้ตายเลย ตายเลยอะทุกคน อุ้ยตายเลยอะอุ้ย ทีมสีแดงชนะแล้วอะ
ไปได้ไม่ ให้นาโบชี้มาเป็นแผงให้นะ
แตกแน่ เพื่อนเขาพูดภาษาให้เด็กกันวะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะกดไลค์ด้วยนะเพราะว่า ช่องนี้น่าพาหาจะมาถล่มช่องเราแล้วนะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถล่มช่องเขามั่งหรือช่องเขาจะมีเยอะมากกว่า แต่ดูเขาไม่มีแบบแมวตัวนี้แบบเรา ฮ่าฮ่า ดูสิ ฉันมีร่างสามฉันไม่ได้มีร่างสองเอ้ยฉันมีร่างสองกับร่างสามกับร่างหนึ่งเอ้ยทำไมเราต้องขึ้นมาแล้วลงมาก็ได้วะ เดี๋ยวเราจะแกล้งเพื่อนเขากัน อุ้ยทะลุไอวอลได้ไงวะทุกคน ทะลุไอวอลได้เฉยอะทุกคน ปวดหัว คน ผมชอบปวดหัวโอ๊ย ตายเพื่อน อ้าวเป็นไหนแล้ววะอ๋อจะอ้อมมาทางนี้เหรอ โอ้ยตายอ่ะทุกคน ปวะ เจ็บปวด เจอแล้วอ่ะทุกคนเจอโป คือแบบเมื่อกี้เผลอเปิดไมค์ไปอ่ะ ก็ จบกันแล้ว นะ สวัสดีค่ะ